สวัสดีค่ะ The Family Travel นะคะสำหรับใน อี พี นี้ค่ะ เราพาครอบครัวนะคะ มาเที่ยวที่จอมเทียนพัทยานะคะ ก็เป็นอีกวันหยุดยาวนะคะในปีนี้ สิ่งแรกค่ะที่เราเจอเป็นไงคะหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นเลย
มันคือปลิงหรือหอยหรืออะไรหรือเปล่า
สวยงามมากนะคะในธรรมชาติของทะเลของเรานะคะ ที่สามารถพบได้ค่ะ นี่ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังพบปูนะคะที่มีรูปร่างสีสันนะคะ
อุ๊ยแมลงหวี่แมลงวันเริ่มมาตอมแล้วอะ
แตกต่างเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ คืออาหารนะคะที่เราสั่งมานะคะในช่วงสายๆนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ รูปคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้พาท่านมาเที่ยวค่ะ ท่านก็อยากมาเนาะ นี่ สักหนึ่งช็อตกับคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ คุณตากับหลานชายนะคะ เป็นไงคะ หล่อเท่เลย และเราก็แวะไปที่วัดพระใหญ่นะคะ ที่ธรรมะจัดสรรให้เราค่ะ ได้ไปนมัสการนะคะ หลวงพ่อแล้วก็วัดต่างๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีโอกาสนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะขึ้นไปนะคะ ด้านบนค่ะ เพื่อ เพื่อไปสักการะนะคะ สำหรับพระใหญ่นะคะ ของวัดแห่งนี้ค่ะ ต้องบอกว่าธรรมะจัดสรรจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีองค์พญานาคนะคะ แล้วก็จะมีองค์พระองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ด้านบนก็จะมีวิวนะคะ ที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่า หาดนะคะ จอมเทียนนะคะ เป็นอย่างไร แล้วเราก็มาแวะที่โรงแรมค่ะ ที เอช ไนน์ Hotel นะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบรรยากาศภายในห้องพักเราจะเป็นอย่างไร นี่คือระหว่างที่เราจะขึ้นนะคะ ไปที่ชั้นสี่ค่ะ ไปเลย เอช ที ไนน์ นะคะ เดี๋ยวจะไปดูค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ค่ะเข้ามาในห้องแล้วนะคะ ก็จะเป็น living room นะคะ ก็จะมี เอ่อ เป็นนะคะ เอ่อ ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องพักผ่อนนะคะ สำหรับครอบครัวของเรานะคะ พร้อมเลยโซฟานะคะ โต๊ะทานข้าว ตู้เย็นนะคะ อ่างซิงค์ต่างๆ แล้วก็ห้องนอนค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันนะคะ นี่เป็นห้องแรกนะคะ เป็นห้องของหมูเอ แล้วก็หลานชายนะคะ เราจะนอนในห้องนี้นะคะ สำหรับห้องของเรา แล้วก็อีกห้องนึงค่ะ เป็นห้องของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยู่ติดกันนะคะ เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง living room ค่ะ ห้องน้ำค่ะ กว้างขวางสวยงามนะคะ อ่า อ่างนี่แบบว่าใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็มีนะคะ shower นะคะ อ่า แชมพูนะคะ อ่า ครีมอาบน้ำนะคะ เตรียมไว้ ประทับใจมากค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ อ่า มี เอ่อ ไดร์เป่าผมด้วยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ชั้นบนนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ เป็นแบบสระยาวขนาดนี้เลยนะคะ สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ นี่บรรยากาศนะคะ เราได้เห็นทิวทัศน์นะคะ ภายนอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นโต๊ะนะคะ เป็นเก้าอี้ยาวสำหรับพักผ่อนนะคะ ทางด้านบนนะคะ ของ เอ่อ โรงแรมที่เราพักนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ภายนอกค่ะ สวยงามนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ หาดจอมเทียนพัทยาค่ะ นี่นะคะ แต่นอกจากนี้ค่ะดิฉันก็ได้เอ่อผ่อนคลายนะคะ ชิลเอานะคะ กับด้านบนนะคะ ตามนี้เลย ดีใจค่ะที่ได้พาครอบครัวมาพักที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการพักผ่อนด้วยนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวค่ะสำหรับในเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งก็ตรงกับวันพ่อหรือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบของพระองค์ท่านค่ะ ก็ทำให้เราได้มาพักผ่อนที่นี่ค่ะ